การตอนนั้นตอนแรก ตอนนักร้องเข้ากันไม่ต้องให้โอเฮดนะให้ฟ้าให้เบลอย่างเดียว เอา มาให้สัญญาณ อยู่ยาว กระเซาหรือไร หรือดาวเกี่ยวใคร เหตุใด ดาวจึงสน นิว ปิดประตูสิครับ พอมือซ้ายเนี่ยพอกดแล้วเนี่ยเราเหยียบเราไม่ต้องกดค้าง มันจะไปของมันเอง นิวก็ยกมือซ้ายขึ้นได้เลย แต่ตอนเอฟตอนท้าย ต้องเหยียบแล้วนะพอถึงตรงนี้ต้องเหยียบเลย ยกขึ้นเลยรอ มาใหม่ อยู่ ยาว กระเซาหรือไร หรือดาวเกี่ยวใคร เหตุใด ดาวจึงสน One, two, three, four.
อย่าดมครับ อย่าดมครับ
ยาวไหมแสนสุขสม โอเค มา
อะไรคุณ
ฟังไว้เต็มเสียงอ่ะ อยู่ยาว รอเรือ
ยั่วยาวกระเซา หรือ ไร หรือดาวเกี่ยวไข่
รอเรือหายหมดเลยควบกล้ำ
เหตุใดดาวจึงสูง
หมายลองรอเรือควบกล้ำหายอ่ะใคร
ใคร
ไร
ใคร
ไร
ใครใกล้
ใดดาวจึงสนอ้าวไป
ยั่วยาวกระเซาหรือ ไร หรือดาวเกี่ยวใคร
เหตุใด
เหตุใดดาวจึงสน
One, two, three, four.
แสนสุขสม วิ อยากเป็น เหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหงเจ้าเหินทั้งวันนก เจ้าคงเพลินเพลินลอยและลิ้วลองลม เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงรา อ่อนลมขอเพียงเชยชมทั่วท้องนภา ให้ขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วทินที่มีดาราเพราะอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพิมตาอยู่ใหญ่ ยั่วเย้ากระเซ้า ดาวเกี่ยวไข่ ดาวจึงสน แสนสุขสน อยากเป็นนกเหลือเกิน นกนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันเจ้า เหินเหินลอยและลิ้วลองลม แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเริงรา ลอยลมขอเพียงเชยชมทั่วท้องนภาที่สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพีวิมานเมืองฟ้า ค่ำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วทิศที่ไม่มีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพิมตาอยู่ใหญ่ ยั่วเย้ากระเซ้าหรือไรหรือดาวเกี่ยวไข่ ดาวจึงสน
คราวนี้จังหวะที่โซโล่อะกองไป right เลย กองไปมือขวาเลย นะลองเปลี่ยนซิสลับกันซิ จังหวะส่งเข้าให้ได้ส่งนะฝ้ากัด ตอนนี้มันลูกส่งยังไม่มา ครับ เอาใหม่ ร้องจำได้ยัง เอาให้เต็มเสียง รอเรือ ยังแก้ไม่หายแก้มา3 ปีแล้วนะ รอเรือครับควบกล้ำอยู่
อุ้ยกองยาวอุ้ย
จะให้สัญญาณแล้วนะ
ใหญ่
ไป
ยั่วเย้ากระเซ้า
ถ่าย หลายๆมุมซูมได้
หรือ ไร
เอามานักร้องไม่มั่นใจเลยอ่ะ
หรือดาว
ถึง EF ก็เราร้อง EF อยู่ครูนำ EF ให้
ไม่ ยาว
ก็ต้องดันเสียงออกมา
ยั่ วยยาวกระเซ้าหรือไร หรือดาวเกี่ยวใคร เหตุใดดาวจึงโซ แสนสุขสมลั่นทมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้า เหินลอยละลิ้วลองลม แม้ จินตนาฉันคงเลิกลาลอยลมขอเพียงชื่นชม ท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพีวิมานเมืองฟ้า คำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วทิศที่นั่นมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราทิพตาอยู่ใหญ่ อยู่ว่าเยาก็เศร้าหรือไรหรือดาวเดียวใครได้ดาวจึงสน แสนสุขสมลั่นทมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลิน เหินลอยละลิ้วลองลม แม้เป็น จินตนาฉันคงเลิกลาลอยลมขอเพียงชื่นชม ท้องนภาสุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า คำคืนจะทนฝืนบินเหินไปทั่วทิศที่นั่นมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราทิพตาอยู่ใหญ่ อยู่ว่าเยาก็เศร้าหรือไรหรือดาวเกี่ยวใครได้ดาวจึงสน
ฝ้าจังหวะที่มันจะเข้าบรรทัดสุดท้ายหรือดาวเกี่ยวใครเหตุ ฝ้าดูดาวเกี่ยวใครเหตุใดดาวจึงสนส่งก่อนเลยหรือดาวเกี่ยวใครเหตุใดดาวจึงสนคำว่าสนมันต้องลง overhead แล้ว เอาท่อนสุดท้ายให้หน่อยดิ ยั่วเย้า
ยั่วเย้า กระเซ้าเหลือไรเหลือดาวเกี่ยวไข่
โยกไข่
ในดาวจึงสน
ไหนเอาไปเข้าไลฟ์เลย เอาใหม่พี่ฟังยั่ว
ยั่วเย้า
ยั่ว
กระเซ้าเหลือไรเหลือดาวเกี่ยวไข่ในดาวจึงสน
โซโล่ให้แทรกเข้ามา เอาใหม่ยั่วเย้า
ยั่วเย้ากระเซ้าเหลือไรเหลือดาวเกี่ยวไข่ในดาวจึงสน
แล้ว โอเค เอาใหม่เอาให้จบเพลงกันนี้ ไม่บอกเลยนะนักร้องไม่บอกเลยนะ รอเรือ คนหายตลอดเลยฟ้า ปิงปองไปร้องคู่พี่เขาหน่อย เอา เดี๋ยวมีขนมให้ ไป ยืนข้างหลังพี่เขา เต้นไปด้วยนะเมื่อวานเราซ้อมแล้วนะของเราเฮ้ยไม่ได้มาเหรอเมื่อวานมาปะ
ไม่มา
เออร้องตามพี่เขา ฟ้าฮัลโหลหน่อยฟ้า
โล
ปิงปองฮัลโหลหน่อย
โล
อ่ะมา ฟ้าเสียง
ยั่วเย้า กระเซ้าเหลือ ไร เหลือดาวเกี่ยวใคร เหตุใดดาวจึงสน แสนสุขสมชมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้ากงเหินเหินลอยละลิ้วลองลง แม้เป็นนกได้ดังใจจินตนานั้นคงเริงร่าลอยลมฟ้าเที่ยวเชยชม ทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า จำคืนจะทนฟื้นบินเหินไปทั่วทิศที่ไม่มีดาราก็อยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาลังกายั่วเย้า ยั่วเย้ากระเซ้าเหลือไรเหลือดาวเกี่ยวไข่เหตุใดดาวจึงสน แสนส สุขลั่นทมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหกเจ้าเหินทั้งวันรักเจ้าคงเพ้อ เหินลอยละลิ้วลองลม และเป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเบิกราลอยลมขอเพียงเชยชมเธอของนภาให้สุดขอบฟ้าสุขาวดี ชิมพลีวิมานเฟื่องฟ้า ค่ำคืนงามเหลือเพลงแย้มไปทั่วทีให้มันมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาใหญ่ อยู่ว่าเย้ากะเศร้าหรือไรหรือดาวเกี่ยวไกลใจดาวเสียงสน
ป้าจบแล้วจบเลยไม่ต้องให้ตรงนี้ครับครับมัน จะหล่อกว่า
ฮะ
มันจะหล่อกว่า
หรอ
พี่ปาไปดูโน้ตได้ยัง
ครูครับ
ฮะ คนนั้นก็จะไม่ดูเลยโน้ต ระดับเทพอ่ะขอหนึ่งรอบพอหนึ่งรอบ
โอ้ไม่ใช่
เบสต้องเติมกว่านี้หน่อย
เจมันจะ
เบส ปลา
ไม่ค่ะ
แสงสีสวยใจจง
เจมขอไม่ใช่ฟัง ยังไม่ได้ตีก็
ดาว เเหลือเกิ
ไม่ ไม่ใช่
น
ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
นอนกเจ้า
เจ็บบอลอยากตีกลองเออ
เจ้า ใจ
อย่า
เจ้า เนี่ย ตึ๊ดยังไงก็ต้องจับมานี้ ตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ด
พี่บอกให้เดี๋ยวพี่บอกให้
ไปตี
พี่ครับน้องเจมบอลอยากตีกลอง
ยังไม่ใช่ตอนมาขอตอนนี้
ไม่อยากตี
เราเนี่ยหายอกหักหรือยัง
หายแล้วสี่คนแล้ว
ฮะ มีแฟนใหม่4 คนแล้ว
ผมยัง
ถ้าจบโปรเขาที่ว่ามีเป็นร้อยผมบอก เอามา
ผมมี0 คน
อยู่
เอ้ย นักร้องชายมาข้างหน้ามาจะได้ชัดๆอันนี้ ตรงนี้เอา ร้องได้ไม่ร้องให้ร้องคนเดียว มา
อยู่ เยาวกระเซ้า
ไป
หรือดาวเคียงไกล
อยู่ใคร เหตุใด
เหตุใด ดาวจึงสน
เดี๋ยว
แสงสุขสมลั่นทมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหงเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยละลิ้วลองลม ถ้าเป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเลิงลาลอยลมขอเพียงเชิญชมทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุภาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า คำคืนจะทนเหลือดินเหมือนไปทั่วทินที่มันมีดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ ยั่วเย้ากระเซ้าเหลือใจหรือดาวเกี่ยวข้องเหตุใดดาวจึงสน แสงสุขสมลั่นทมวิหก อยากเป็นนกเหลือเกิน นกหนอนกเจ้าหงเจ้าเหินทั้งวันนกเจ้าคงเพลินเหินลอยละลิ้วลองลม ไม่เป็นนกได้ดังใจจินตนาฉันคงเลิงลาลอยลมขอเพียงเชิญชมทั่วท้องนภาให้สุดขอบฟ้าสุภาวดี ชิมพลีวิมานเมืองฟ้า คำคืนจะทนเหมือนดินเหมือนไปทั่วทิศ ที่ดาราเพราะว่าอยากจะรู้เป็นนักเป็นนา ดาราพริบตาอยู่ใหญ่ ยั่วเย้ากระเซ้าเหลือใจหรือดาวเกี่ยวข้องเหตุใดดาวจึงสน
โอเคพอ ดีขึ้นนักร้องไปฝึกมานะครับ เอาไป เอาน้องๆไปได้แล้วครับน้องไปได้แล้ว
คือน้องๆค่ะหนูอยู่ป.4
เอาแจกลูกอมน้องคนละลูก
เราต้องรอเธออยู่หน้าห้องใช่ไหม
เอาลูกอมให้น้องหน่อย
รออยู่หน้าห้องใช่ไหม
เอาที่เหลือไปเลือกเอาคนละหนึ่งชิ้นนักดนตรีนักดนตรีก่อน นักดนตรีเลือกเอาจะเอาสีอะไรก็เอา
อะไรนมได้ไหมคะครู
ได้
คนละหนึ่ง
ขอนั่งเฉย
ลูกอมเหรอคะครู
ฮะ
นะ
เอาพอมึงให้น้อง
ถ้าเอานม
ให้น้อง
อย่างเดียวใช่ไหม
ปอปิดไลท์ตรงนี้
ครับหนึ่งชิ้นเหรอครับ
หนึ่งชิ้นครับเลือกเอาหนึ่งชิ้นเฮ้ยอย่ามั่ว
แล้วขนมล่ะ
จะเอานมก็หนึ่งชิ้นหรือว่าจะเอาขนมได้แค่หนึ่งชิ้น
เอาขนม
อาจจะขนมขนม
เอานม
เอาช็อกโกแลต
อาจจะเอานมก็นม
ไม่เอาอันใหม่
โอเคไม่กินก็โอเค
กินไม่ได้
กินก็ไม่ได้กิน
เล่นได้อยู่เต็มสัปดาห์
ร้อนเลยก็ได้
พี่ว่าพี่รู้จักลากใส่ไหม
หัวหน้าบอกหัวหน้าบอก
กูจะกิน
โอ้ย ตายไปจับไว้ทำไมบอย หัวหน้าบอก